สวัสดีครับผมโอ๊ตธนทรครับ
สวัสดีครับผมชัยยศ จิวังกุลครับผม
ก็กลับมาพบกับรายการ KSS to the Moon by Krungsri The Coach กันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาประมาณ 20:30 นเช่นนี้นะครับอยู่กับผมแล้วก็อาจารย์กัสเช่นเดิม
ครับผม
นะครับเราก็กลับมาประจำการแล้วหลังจากห่างหายกันไป2สัปดาห์เนาะ
ครับ นะ พอมีอากาศหนาวๆก็เจ็บไข้ได้ป่วยกัน
ใช่นะครับ
ช่วงต้นเดือนผมป่วย <laughs> สลับกัน
แบบสลับรอบกันเลย วีคก่อนหน้าเป็นอาจารย์กัสพอวีคที่แล้วเนี่ยเป็นผมแล้ว ก็เลยต้องขออภัยท่านผู้ชมหรือแฟนคลับที่ติดตามรายการเรากันด้วยนะครับ
ครับ ยังไงก็ทุกท่านก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับแหม
ใช่ใช่ใช่ช่วงนี้ก็โอ้โหเนาะพออากาศเปลี่ยนเนี่ยมันก็
อากาศเย็นอีกรอบหนึ่งละ
ก็อาจจะเป็นตัวแปรสำคัญทำให้มีการเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมานะครับ
ครับ ได้
แล้วก็เรื่องสุขภาพนี่สำคัญที่สุดเลยครับ
สำคัญใช่นะ
เนาะยังไงก็โฟกัสเรื่องการลงทุนแล้วก็อย่าลืมโฟกัสเรื่องสุขภาพของ
ถูกต้องครับ
ตัวท่านเองด้วยนะครับอ่ะโอเคก็
ครับ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเขาเรียกว่าอะไรอะเทศกาลแบบโอ้ดู
คริสต์มาส
happy ดูมีความสุขนะ
ส่งท้ายปี นะซึ่งเซ็ตก็เด้งๆขึ้นมาให้เราได้ยิ้มกันหน่อยนะ
นะครับ ถูกต้อง
หลังจากก่อนหน้านี้นะเราบอกว่า
ครับ
มันควรจะเด้งได้แล้วจะเด้งได้แล้วก็ไม่ยอมเด้งสักทีนะ
ใช่
แต่ว่าก็สุดท้ายเราก็ทนนิดนึงนะมันก็มาอย่างที่เรา
ใช่
คุยกันมานะฮะ
ช่วงก่อนหน้าไม่เด้งไม่พอนะพี่ทำโลใหม่เลย
ลง
<laughs> ทำนิวโลลงมาเลย1355โซนนั้นแบบโอ้โหช่วงนั้นก็ อกสั่นขวัญแขวนกันเหมือนกันนะ
ใช่แต่ว่า
ครับ
ถ้าได้ติดตามกันเราย้ำมาตลอดนะว่าการ
ครับ
ลดลงเนี่ยหรือว่าปรับตัวลงเนี่ยเราแนะนำให้สะสมนะ
เป็นโอกาสเป็นโอกาส
ใช่เพราะเรามองเรื่องนี้เลยเนี่ยแหละธีมตัวกองทุน
ครับ
ESG ที่เข้ามาก็ ตรงตามที่เราบอกเลย
ใช่
นะฮะ
นะครับช่วงนี้ก็โหทำให้นักลงทุนได้ยิ้มได้
ใจชื้นมาหน่อย
เหมาะกับเทศกาลเลยคริสต์มาสเดี๋ยวหยุดปีใหม่ได้เฉลิมฉลองกันอะไรพวกนี้นะครับแต่ยังไงเดี๋ยวเรามา
ครับผม
ให้มุมมองแล้วก็ overview ภาพที่ ทั้งใน week ที่ผ่านมาแล้วก็มองข้ามไป week หน้ารวมถึงอาจจะเป็นช่วง
ต้นปีเลย
ขึ้น ต้นปีขึ้นปีใหม่มาเลยเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์กัสจะมาจัดเต็มให้เลยวันนี้ว่า
ปีใหม่กันเลย
มุมมองจะเป็นอย่างไร
ได้ครับผมก็
นะครับ
กินนี่เคลมไปแล้วว่า ในสักประมาณ1เดือนนะ
ครับ
ก่อนหน้านั้นนะเรามองมาโอเคแล้วมันอาจจะลดลงช่วงแรกแต่ว่าสุดท้ายก็เด้งมาตามที่เราพูดคุย
ครับ ใช่
นะแล้วก็ธีมก็คือเรื่องของกองทุนนี่แหละ ทีนี้หลังจากนี้เอายังไงดี
นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสินักทุนบอกเอาเด้งขึ้นมาแล้วถูกแล้วเอาไงฉันมีหุ้นอยู่ในพอร์ตแล้วให้ฉันทำยังไง
ครับ ใช่
ทีนี้ต้องเรียนอย่างนี้นะว่าตอนนี้เนี่ยมันก็เหมือน 50-50 แหละอาจจะแบบพูดกันแบบไม่กล้าฟันธงก็ได้นะฮะเพราะอะไรครับเพราะว่า หนึ่งเรื่องกองทุนเนี่ยเข้ามาจริงตามที่เรามองไว้แล้วหุ้นเด้งขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แต่สิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วในช่วงประมาณสัก 1-2 เดือนที่แล้วคือ ช่วงที่เฟดเขามีการ คาดการณ์ว่าจะลดดอกเบี้ยเนี่ย
อืม
มันควรที่จะต้องมีเงินหรือว่า fund flow ต่างชาติเนี่ยไหลเข้า
อืมใช่
ซึ่งควรมันตาม logic มันควรจะเป็นอย่างนั้นแต่ปรากฏว่าขายไหลเข้าไหม
ใช่ครับ ไม่เข้า
ไม่เข้า
ยังขายหนักเหมือนเดิม
เพราะนั้นตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่เรากังวลว่าไอ้เงินกองทุนที่เข้ามาในช่วงท้ายปีมันจะสู้กับฝรั่งที่เขาหยุดหรือว่าไม่เข้าได้ไหม
อืม ครับ อืม อืม
อ๋อเพราะนั้นตรงเนี้ยถ้ามองแบบเนี้ยลูกเกมแบบเนี้ยมันก็ พอที่จะ forecast ได้ว่าในช่วงประมาณปลายปีเนี่ย
ครับ
ภาวะตลาดไม่น่าจะคึกคักมาก
อืม
โอ้ก็คงจะซึมๆฝรั่งก็หยุดคริสต์มาสปีใหม่อะไรเงี้ย
อืม ใช่เป็นช่วง holiday เขาแล้วอืม
ถูกต้องนะเพราะนั้นช่วง
ครับ
ปลายปีนะ
อืม
ปลายปีเรามองว่าคงจะเป็นลักษณะในประเทศเล่นกันเอง
อืม
นะ
ก็อาจจะออก sideway ซึมๆไปแล้วก็เป็น
ถูกต้องถูกต้อง
selective รายตัวตาม story ต่างๆในช่วงนั้นๆด้วย
ใช่ ถูกต้องนะฮะแล้วก็ช่วงปีใหม่เนี่ยอันนี้เราคาดหวังนะว่า
อืม อืม ครับ
fund flow น่าจะกลับเข้ามา
อืม
อาจจะไม่ถึงกับ January effect นะแบบโอ้โห flow ไหลเข้ามาขนาดนั้นนะแต่เชื่อว่า
หนักๆเลยอืม ครับ
ตัวสัญญาณส่งสัญญาณการส่งสัญญาณการลดดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยน่าจะช่วยให้ปีหน้าเนี่ย
อืมอืม อืม
เทรดได้ง่ายขึ้น
เอาว่าเป็นปัจจัยสำคัญนะเพราะภาพมันจะเปลี่ยนจากปีนี้เนาะคือ
ถูกต้อง ถูกต้องเลย
ด้วยpolicy ต่างๆที่มันแบบกลับด้านแล้ว
ใช่
จากที่กดดันเยอะๆก็มาเป็นผ่อนคลายมากขึ้นนะ
ถูกต้องอันนี้ประเด็นแรกประเด็นที่2เนี่ยคือปีนี้
ครับ อืม
GDP บ้านเรานะถ้าใครได้ติดตามนะ
อืม
ของบ้านเราเนี่ย Q1 อยู่ประมาณสัก 2.6 Q2 1.8 Q3 1.5 คือลดมาตลอดทาง
ครับ อืม เออมันดู slow down ลงไป
เพราะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทำไม
อ่า
หุ้นบ้านเราถึงค่อยๆ slow down มันตาม GDP
อ่าครับ อืม
ทีนี้ปีหน้ามองไงก็คือทั้งหลายๆฝ่ายเนี่ยรวมถึงหลักทรัพย์กรุงศรีของเราด้วยมองว่าปีหน้าจะโตได้ประมาณสัก
อืม
3% บวกลบ
โอ้
เพราะนั้นปีนี้ฐานมันต่ำ
อ่า อ่าใช่
ปีหน้ามันไป 3% มันควรที่จะต้องดีขึ้น
อ่าถูกต้องนะครับมันดูมี growth ที่อุ้ยเปอร์เซ็นต์สูงพอสมควรแล้วครับพี่อ่าครับ
ถูกต้อง ถูกต้องครับ เพราะนั้นผมยังเชื่อว่าปีหน้าน่าจะเทรดได้สบายใจมากกว่าปีนี้
อืม คิดว่าง่ายกว่าปีนี้
ที่ว่าง่ายกว่าปีนี้
เนาะโอ้โหปีนี้นี่หลายคน ส่ายหัวเลยอืม
ใช่เพราะว่าปีนี้เซ็ตลงมา 16%
อืม
นะฮะหลายๆตัวหุ้น Market Cap หลายๆตัวโอ้โหลงมากองเรียกว่ากองข้างล่างจนไม่รู้จะกองยังไงแล้ว
อืม ใช่โอ้โหกองพื้นเลยอะ กองอยู่กับพื้นแล้วอืม
นะเพราะนั้น ผมว่าปีหน้าจะง่ายขึ้นนะคิดว่าง่ายขึ้นนะเพียงแต่ว่าจะแบบ
อืม อ่า
January effect เลยไหมโฟเข้ามาแล้วโอ้โหอันนั้น
ครับ
ยังไม่กล้าคิดขนาดนั้น
อืมอืม
คงต้องรอดูปัจจัยหลายๆอย่างนะอย่างเช่นเรื่องของความ
อืม อืม
ไม่สงบหรือว่าโจมตีกันในทะเลแดงตอนนี้ก็ค่อนข้างดุเดือด
อืม อืมอืม อ่า
คือง่ายๆอิสราเอลอยู่หัวทะเลแดง
ครับ อืม
เยเมนกลุ่มกบฏกูตีอยู่ใต้ทะเลแดงเรียกว่า
อืม อืม
ทั้งทะเล
ทั้งทะเลเลย
ตอนนี้
<laughs> มันทำให้คือการค้าขายในสเกลระดับโลกมันก็ดูยากลำบากด้วย
อ๋อใช่นะเพราะนั้น
พวกอันนี้ก็ต้องติดตามกันดี
ใช่มันเป็นอะไรที่เรา forecast ค่อนข้างยากนะครับเพราะนั้นก็เดี๋ยวค่อยดูกันแต่ว่า
อ่ะ ครับ อืม
ปลายปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าคงจะเป็นลักษณะแบบซึมๆแล้วก็ไปหวังเรื่องของปีหน้า
อืม อ่า
ทีนี้เพิ่มเติมนิดนึงไอ้ตลาดซึมๆบอกว่าอุ้ยถ้ามองอย่างนี้อุ้ยฉันอย่างนี้ฉันก็
อืม อืม
forecast ได้ดูแล้วมันไม่เป็นรูปเป็นธรรมเลย
อืม อืมอืมอืม
ทีนี้ผมอยากให้นักลงทุนได้ดูภาพนี้นิดนึงนะเป็นเรื่องของตัว
อ่ะเอาในเชิงเทคนิคขึ้นมาก่อน
ถูกต้องถูกต้อง
technical chart ตัวนี้
เป็นสิ่งที่ผมถนัดนะ
อ่ะ ครับ
คือถ้าได้ติดตามกันเนี่ยผมจะใช้ตัวเส้น10วันกับ50 วันแล้วก็200วันนะที่เป็นเกณฑ์เลย
อืม อืม อืมอืมอืมครับ
ทีนี้เนี่ยไอ้ตัวเส้น10เนี่ยล่าสุดเนี่ยมันขึ้นมาละเนี่ย
อืม
เนี่ยนะนักลงทุนลองสังเกตดูตัวเส้นสีเหลืองเนี่ยแท่งเทียนขึ้นมารอละ
อ่าครับ อืม
ทีนี้มันมีตัวเส้นสีส้มก็คือเส้น50วันตัวนี้
ใช่
ที่เขายังไม่ผ่าน
อ่า
ตัวนี้ยังไม่ผ่านซึ่งตัวนี้แหละเป็นหัวใจสำคัญเลยว่าทำไมคือกี้นี้ที่ผมบอกว่าตัวเซ็ตน่าจะเป็นลักษณะ sideway แกว่งผันผวน
อืม อืม
แล้วไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นการยืนยันว่า
ครับ อืม
ภาพมันน่าจะเป็นแบบนั้นด้วย
อ๋อหมายความว่าถ้าขึ้นไปยืนได้เนี่ยจะเป็น positive sentiment เลย
มีโอกาส ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
อ่าอืม
ก็คือถ้าประมาณตัวเส้น50เนี่ยผมอติเผื่ออีกนิดนึง
อืม ครับ
1415ต้องผ่านให้ได้
1415อืมควรจะไปยืนให้ได้
ควรจะยืนให้ได้
อืม
ทีนี้คุณบอกเฮ้ยคุณมาพูดลอยๆอย่างงี้ฉันจะเชื่อคุณได้ไง
อืม อ่าต้อง
ถูกไหมทุกอย่างมันควรจะต้องมีหลักมีฐาน
ใช่ใช่ใช่อ่ะ
ทีนี้ อยากให้นักลงทุนได้ดูไป
ครับ
ย้อนในอดีต
อ่ะย้อนหลังมา
ย้อนหลังไกลๆนิดนึงก็ได้ครับให้นักลงทุนได้ดูว่าแบบไอ้สิ่งที่ผมพูดเนี่ย
ไกลๆเลย อ่า
มันมีความน่าเชื่อถือมากน้อยขนาดประมาณนี้ก็ได้เลื่อนมาอีกนิดนึงก็ได้
อืม อ่า
โอเคประมาณนี้ก็เลยตรงนี้นะฮะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้อันนี้เป็นข้อมูลในอดีตเนาะ
อืม อืมครับ
เห็นไหมฮะว่าตัวเส้นเด็กเนี่ยพอผ่านตัวเส้น50ขึ้นมาเส้นสีส้มเนาะในจอ
อืม อืม ครับ
พอผ่านปุ๊บเนี่ย
ยืนเหนือละ
มันจะมีรอบให้คุณได้เล่นสักหนึ่งรอบ
อ่า อืม
กลับกันครับเวลาถ้ามันลง
อืม
เนี่ยลงนะลงต่ำกว่า50ปั๊บเป็นไงฮะ
โอ้โห ลึกเลย
ก็ลึกเลยเช่นกัน
<laughs> ลึกเลยอืม
ทีนี้บอกโอ้ยครั้งเดียวนี้ฉันไม่เชื่อคุณหรอก
ครับ
ลองดูลอง
อ่าแบ็กกลับไปอีก
ไม่
หรือเปล่า
มาข้างหน้าก็ได้
มาข้างหน้าข้างหน้า
เพื่อที่จะมาปัจจุบันตรงนี้ตรงนี้
อ่าครับ
อันนี้เหมือนกันฮะพอขึ้นยืนปุ๊บมันจะมีรอบให้คุณได้เล่น
อืม อืมอืม
พอลงปั๊บมันก็จะมีรอบให้คุณได้น้ำตาไหลเหมือนกัน
ก็ลึกอีก <laughs> อ่าอ่า
เพราะนั้นผมว่ารอบนี้มันยังไม่ผ่านเห็นไหมล่าสุดเนี่ยมันยังไม่ผ่านตัวนี้
อ่า ครับใช่ใช่คือแต่รอ
เพราะนั้น
test อยู่นะกำลัง
รอเทสอยู่ใช่
รอ test อยู่นะครับ
อันนี้ก็นั่นแหละอย่างที่บอกว่าคงจะอาจจะต้องไปลุ้นปีหน้าเรื่องของตัวฟันโฟเรื่องอะไรสถานการณ์ต่างๆให้มันเคลียร์มากขึ้น
อืม อืม อืม
นะฮะเพราะว่าอีกนิดเดียวเองประมาณสัก10จุดเองนะครับถ้าผ่านได้ก็
ครับ ใช่ ใช่ เออ
น่าจะยิ้มกันได้
ก็รอดูเป็น step by step แล้วกันเนาะว่าเนี่ยหัวจะขึ้นไปยืน1415อย่างที่พี่กัสบอกเนี่ยแล้วก็มาว่ากันช็อตต่อช็อตกันไปว่ามันจะแรลลี่ได้ถึงประมาณไหนหรืออะไรยังไงเดี๋ยวมาวางแผนการลงทุนกันอีกทีหนึ่งก็
ใช่ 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 ครับ ใช่ครับผม
ยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรายการของเราก็ไว้เลยแล้วก็ทุกช่องทางของหลักทรัพย์กรุงศรีของเรานะครับก็ไป กดติดตามกดไลค์กดแชร์อะไรกดทุกอย่างให้หมดเลย <laughs> รับรองมีข้อมูลการลงทุนดีๆซึ่งมาเสิร์ฟทุกวัน
ใช่
ตอนนี้เรามีรายการแบบ
โอ้เยอะมาก
ทุกวันเลยนะ
ใช่
นี่ถามคนนี้ได้
<laughs> เยอะจริงครับ
<laughs> เยอะจริงนะครับเสาร์อาทิตย์ก็มีอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยรับรองว่าเรื่องข้อมูลข่าวสารในการลงทุนเนี่ยเรามีให้อย่างครบครันแน่นอนแล้วก็รวมถึงเครื่องมือในการลงทุนของเราด้วย
ตอนนี้ก็มีฮะ ใช่ ใช่
นะครับก็แค่เปิดบัญชีง่ายๆกับหลักทรัพย์กรุงศรีเท่านั้นเองก็
ครับ
สแกน QR กดลิงก์ด้านล่างหรือ search Google คือ
ใช่
process กรอกข้อมูลอะไรเรียบร้อยไม่เกิน2นาทีก็ approve ก็เอาไปใช้งานกันได้เลยไปเทรดกันได้เลยแค่นั้นก็สะดวกสบายยังไงก็เรียนเชิญทุกท่านละกันนะครับ
ก็ ใช่ครับ
โอเคเมื่อกี้เรา brief เรื่องภาพ outlook ในการลงทุนหรืออะไรต่างๆกันไปแล้ว
ครับอาจจะยาวนิดนึงเนาะเพราะว่าเรามองไปถึงปีหน้าเลย
ใช่อาจจะให้เห็นภาพที่มันค่อนข้างชัดเนาะว่า
ใช่ว่าตรงไหนผ่านได้เรามองขึ้นต่ออะไรเงี้ยวันนี้ผมว่าน่าจะเคลียร์แหละ
มันเป็นยังไง นะครับกลับมาสู่เนื้อหาหลักของรายการเรานะครับก็เรื่องของการ educate เครื่องมือในการลงทุน แน่นอนเราก็มีทริคดีๆในการสแกนหุ้นในการใช้งานตัวแอปพลิเคชันของเราคือกรุงศรี
ถูกต้อง
Stock Expert มาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับเมื่อกี้เราพูดถึงภาพใหญ่กันไปแล้วแต่ทีเนี้ยถ้าเรามาพูดถึงภาพย่อยกันบ้างว่า
ครับ อืม
หุ้นรายตัวหรือชุดหุ้นเนี่ยเราจะหามายังไงแล้วก็โฟกัสที่ตัวไหนอะไรยังไง
อืม ถูกต้องถูกต้อง
วันนี้เราก็มีมาฝากเช่น
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าหุ้นมันเริ่มฟื้นแล้ว
ใช่
กองทุนเข้ามามันจะต้องมีหน้าชุดที่เราควรที่จะทำการบ้านอ่ะ
ใช่
นะ
อย่างน้อยมี watch list มีชุด universe ของหุ้นเอาไปทำการบ้านต่อได้
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เพราะงั้นเดี๋ยวอาจจะเสียโอกาสก็ได้นะเพราะว่าเนี่ยถ้าเซ็ตขึ้นไปยืน1415แล้วปุ๊บ
ใช่
โอ้ตอนนั้นเรา blank เลยไม่มีไอเดียแล้วโอ้ตลาดมันไปแล้วก็เสียโอกาสเลย
อ่า ใช่ ถูกต้องครับ
เพราะนั้นเราทำการบ้านไว้ก่อนได้
อืม
นะครับ โอเค ก็เช่นเดิมวิธีการคัดกรองหุ้นนะครับอันนี้ก็คือจากหน้าแรกของกรุงศรี Stock Expert เนี่ยเราก็ไปคลิกหรือเอานิ้วไปแตะที่ ไอคอนที่เป็นขีด3ขีดมุมบนซ้ายตัวนี้ขึ้นมานะครับเสร็จแล้วก็ไปเลือก เมนูที่ชื่อว่า Radar Builder เพราะวันนี้เราจะมา
ครับผม
mix สูตรกันหลายๆสูตรด้วย นะครับก็เลือกมาได้ Radar Builder นะครับ เสร็จแล้วก็เช่นเคยนะครับมาเลือกที่เมนู Add a new Radar ตัวนี้เลยนะครับแต่แล้ววันนี้ สูตรในการคัดกรองหรือ criteria ในการคัดกรองเนี่ยเราจะเลือกอะไรบ้างนะครับอันแรกเนี่ย
ครับ
ที่เราอยากจะ โฟกัส แล้วก็เลือกมานะครับก็คือจับเรื่องของ
อืม
แหล่งซื้อใน
แรงซื้อ
เหมือนเป็น fund flow เป็น foreign flow ใน NVDR
อืม ครับผมครับผม
เรา imply ว่าอย่างนั้นแล้วกัน
อืม
มีแรงซื้อเข้ามาใน NVDR
ครับ
นะครับแล้วก็เงื่อนไขที่เราจะเลือกก็คือใน 1 เดือนเนี่ยเอาตัวที่เป็นแบบซื้อ
หนึ่งเดือน
net buy top top เลย
อ่า
มีตัวไหนบ้างเนี่ยนะครับเราก็
ครับผม
เลือกไป
คลิกเข้าไป
นะครับก็จะคัดกรองมาให้แล้วอันนี้มี 100 ตัวเลยนะ
อ่า 100 ตัวนะตามหัวข้อมัน
ใช่ตามหัวข้อเลยอ่ะอันนี้คือเงื่อนไขแรกเพราะอย่างน้อยเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรมีแรงซื้อเข้ามาเนี่ยมันก็จะช่วย support ช่วย ทำให้หุ้นมันเขาเรียกว่าตามหลัก demand supply แหละถ้ามี
อ่า
demand เข้ามาเนี่ยมีแรงซื้อ
มีแรงซื้อ หุ้นก็มีโอกาสไปอืม
มีโอกาสราคาก็มีโอกาสที่จะปรับขึ้นนะครับอันนี้คือ
ใช่ครับ
เงื่อนไขแรกนะครับเงื่อนไขที่2เนี่ยไปจับเรื่องงบการเงินด้วย
โอ้โห
วันนี้โอ้โหวันนี้หลายมุมนะ
หลายมุมหลายมุม
มีมุมแรงซื้อ demand ที่เข้ามาแล้วก็
ใช่
มุมที่เกี่ยวกับงบการเงินด้วยเนี่ยครับ
เดี๋ยวจะมีมุมเทคนิคให้อีกด้วยนะ
โอ้โหครบชุดเลยคราวนี้นะครับทีนี้เราก็จะมาเลือกตัวquarterly
วันนี้ครบ Quarter
report นะครับหรืองบการเงิน
ครับผม
นั่นเองนะครับตัวงบการเงิน เนี่ยนะครับเราก็จะเลือกตัวงบการเงินล่าสุดที่ประกาศออกมาเนี่ยในรายไตรมาสเนี่ยคือตัวที่เราจะเจอเนี่ยต้องมีทั้งrevenue
อืม
แล้วก็ net profit หรือรายได้แล้วก็กำไรสุทธิที่มันโตขึ้นด้วย
อ่า กำไร อ่าโตขึ้น
นะครับเนี่ยครับเราก็สามารถ
คลิกเข้าไป
คลิกเข้าไปนะครับแล้วก็
จาก 100ตัวเหลือ46ตัวละ
46 ตัวก็
แต่แอบเห็นตัวหนึ่งนะ
น่าสนใจใช่ไหมครับพี่
วันนี้แอบเห็นตัวนี้มาเลยโอ้คดีโฟกัสตัวนี้อยู่ด้วยโอเคไม่เป็นไรแต่เรามีอีกหนึ่งสูตรสแกนว่าตัวนี้ยังจะติดต่อหรือเปล่ายังไม่บอกกัน
เดี๋ยว ใช่ นะครับ แล้วก็สูตรที่3เราก็จะมาจับเรื่องแน่นอนมันต้องมีแรงซื้อหรือมี volume เข้ามาสนับสนุนด้วย
ถูกต้องครับถูกต้อง
อันนี้เราทั้งซื้อใน NVDR ไม่พออันนี้ volume รวมเนี่ย ก็ต้องมีการปรับเพิ่มขึ้นด้วย
ใช่
เราใช้เงื่อนไขนี้เลยครับคือ rising
Rising volume นะ
volume ความหมายก็คือมีแรงซื้อเข้ามาใน3วันเทรดล่าสุดเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกวัน
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ มีแรงเข้ามาซื้อมีแรงเข้ามาสะสมด้วยอ่ะอันนี้เราลองเลือกมาจาก46ตัว
ครับ เหลือ
จะเหลือกี่ตัวนะครับ อ่ะกรองมาแล้วเหลือ8 เท่านั้น
โอ้โห8 ตัวโอ้โหน่ารักน่าลุ้นเลย
หลายตัวน่าสนใจด้วย
น่าสนใจเลยมี2ตัวที่ยังติดอยู่ที่เนี้ย46เหลือ2ตัวนี้ก็ยังติดอยู่ถือว่าน่าสนใจใช่ผมว่าเน้นเลย 2ตัวนี้เน้นเลย
ใช่ เน้นๆเลย แล้วก็มันเข้ากับ ธีมในช่วงต้นปีหน้าด้วย
ใช่ถูกต้องครับ
อ่ะให้พี่กัต recommend เลยครับถ้า
โอเค
เราจะ recommend ตัวไหน
จริงๆใน8ตัวเนี่ยต้องบอกว่าหน้าหุ้นเนี่ยไม่ขี้เหร่เลยสักตัวหนึ่งเลยนะอย่าง BDMS เนี่ยราคาลงมาลึกมาก
ครับ ใช่ ครับ
คอมเซเว่นก็เช่นกัน EA ยกเว้นนิดนึงนะครับโดนเรื่องค่าไฟ
อืมอืม
FT ยกเว้นไว้นิดนึง CRC โอเคเลย
อืม อืม
XO ก็งบดี
อืม
แสนสิริก็งบดีปิ่นนี่ก็โอ้โหช่วงนี้เรียกว่า
ครับ โอ้ all time high ด้วยเนาะมีขึ้นไปอืม
ใช่เรียกว่ามี story ของเขานะฮะส่วน PI อาจจะเป็น
ใช่อืม อืม
กลุ่มอสังหาอาจจะดูเงียบๆนิดนึงเพราะนั้นใน8ตัวที่ได้มาเนี่ยผมว่าประมาณสัก6ตัวถือว่าใช้ได้
อืม ใช่ ครับ อืมน่าไปทำการบ้านต่อ
ไม่ ใช่ไม่แย่เลยนะหน้าหุ้นไม่แย่
แต่ถ้าเอาเน้นๆสองตัวให้กับท่านผู้ชมเลยอะเออเป็นตัวไหนอ่ะ
ครับผม ก็ต้องบอกว่า
อืม
เราก็ต้องมองว่าปีหน้าเนี่ยธีมหรือ story ที่รอเราอยู่คืออะไร
อืม อืม ครับ
ทีนี้บอกไปแล้วนะเรื่องไอ้ January Effect นั้นเป็นสิ่งที่เราต้องไปลุ้นกันต่อ
อืม อืมอืมใช่
แต่สิ่งที่แน่นอนเลยปีไม่ต้องลุ้นเลยชัวร์
ไม่ต้องลุ้นเลยมีแน่ๆมีแน่ๆอ่า
ต้นปีจนถึง15กุมภาพันธ์รัฐบาลบอกว่าคุณไปช็อปสิ
ครับ อืม
50,000 บาทแล้วคุณเอามาลดภาษี
ใช่ ลดหย่อนภาษีได้อ่า
เพราะนั้นแน่นอนนะกลุ่มที่จะได้ประโยชน์หนีไม่พ้นกลุ่ม
อืม อืม
ค้าปลีก
ใช่เออ
ซึ่งค้าปลีกนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันมีหลายตัว
อืม
นะฮะอย่างเช่น
ครับ
CP Extra Home Pro Global โอ้โหมันเยอะไปแยะไปหมดเลยจะเอาตัวไหนดีอ่ะ
อืม อืม เยอะแยะหมด ใช่
ต้องบอกว่า 50,000 บาทเนี่ยผมว่า
อืม
คนที่จะซื้อเนี่ย
อืม
คงไม่ซื้อไซส์เล็ก
ใช่
นึกภาพออกไหม
ถูกถูก
ฉันจะไปซื้อทีละพันทีละพันโอ้โหไม่ไหวนะ 50 ครั้งมันก็โอ้โห
ใช่ใช่ เออครับ อืม
ใบเป็น
ใช่
ตึกๆเลย
เข้าไปซื้อขนมถุงโอ้โหกี่ถุงเนี่ยกว่าจะครบ 50,000อะไรเงี้ยอ่าครับอืม
คงไม่ใช่แบบนั้นนะเพราะนั้นเนี่ยในหน้าหุ้นที่มาเนี่ยผมว่ามี2ตัวที่ถือว่าเข้าธีมเลยคือ
ครับ อ่ะ
Com7 แล้วก็ CRC
คอมเซเว่นและ CRC อ่า
ซึ่งเป็น ต้องบอกว่าถ้าคุณช็อป
ครับ
ในสินค้าของกลุ่มนี้เนี่ย
อืมอืมอืม
ผมว่าอย่างน้อยๆก็ต้องมีสัก10,000นะ
เออ คอมเซเว่นนี่ชัดนะเพราะว่า
โอ้
ได้ยินเพื่อนๆน้องๆผมคุยกันแบบโอ้โหจะอาจจะได้รอบในการเปลี่ยน
ก็รอแล้วแหละ
iPhone หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยสมาร์ทโฟน
ใช่แล้วก็ลดภาษีพอดี
ซึ่งiPhone 15 นี้ก็ได้พอดีเลยนะแบบ 50,000เนี่ย4-5
ก็เพิ่งมา ใช่
หมื่นเนี่ยแบบพอดีเลยเต็มพอดีเลยเออ
หรือ CRC ก็ใครชอบช้อปปิ้งสายช้อปปิ้งแฟชั่นเสื้อผ้าน้ำหอมโอ้ซึ่งผมว่ามูลค่าเนี่ยมัน
ครับ ใช่ใช่ ในห้างเซ็นทรัลอย่างเงี้ย ใช่ ไม่น้อยไม่น้อยใช่ใช่
พอได้นะกับ 50,000 ที่รัฐบาลตั้งมาเพราะฉะนั้น2ตัวนี้เข้าธีมมาก
อ่ะ นะครับอ่ะเดี๋ยวลองเข้าไปดู เทคนิคนิดนึงแล้วกันนะครับ
ครับผม
ว่า ตัวชาร์ตเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยนะครับ
คอมเซเว่นนี่รู้อยู่แล้วเพราะว่าเป็นหุ้นผมแนะนำวันนี้อยู่แล้วผม
อันนี้ อืม อืม
รู้จำกราฟได้
อ่า <laughs> อ่า
อันนี้เห็นชัดๆนะว่าราคาหุ้นเนี่ยเพิ่งเริ่มฟื้นตัวขึ้น
ครับ อืม อืมครับ
ลงมาทำ
ทำ bottom แล้วก็ยก
double
low ขึ้นด้วย
ถูกต้องตามสูตรเลย
pattern เลย
นะฮะตามสูตรเลยก็ถือว่าน่าสนใจน่าลุ้นไปต่อ
ครับ อืม อ่า
น่าลุ้นไปต่อ
ซึ่งก็เป็นตัวที่ recommend ไว้อยู่แล้วด้วยใน paper
ใช่แล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยโอ้โหลงมาจาก30กว่าบาทเนาะตอนนี้ลงมาเหลือตีต้นๆสัก24 ก็ถือว่าโอ้โหลงมาจน
ครับ อืมอืม ใช่
เรียกว่า
ก็เปิด upside แหละ
โอ้โหใช่
ก็เปิด upside นะครับอ่ะเดี๋ยวลองไปดูอีกตัวหนึ่งคือ
ดูอีกตัวหนึ่ง
CRC จะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวขอ
ครับผม CRC
back กลับไปก่อนแล้วก็ไปเลือก CRC
ผมว่ากราฟใกล้กัน
ดูเทคนิค อืม
ใกล้กัน
อืม นะครับประมาณนี้
ไม่แตกต่างไม่แตกต่างก็คือเป็นลักษณะลงมาทำ
อืม
Double bottom
อืมครับ
แต่ว่าจริงๆอันนี้จะมองเป็น triple มากกว่านะ
อืม
มองเป็น triple มากกว่านะแล้วก็ค่อยๆฟื้นตัวขึ้น
ครับ อืม
นะฮะ
ครับอ่ะ
ก็2 ตัวเป็นตัวที่รอ story อย่างที่ผมบอกไปก็คือเรื่องของตัวช้อปปิ้งปีหน้า
อืมครับ
นะฮะ
อ่ะซึ่งอย่างที่บอกเลยอันเนี้ยไม่ต้องไปรอลุ้นอะไรเลยยังไงมาตรการมันชัดเจนออกมาอยู่แล้วนะครับ
ชัดเจน แล้วกลุ่มหุ้นที่จะได้ประโยชน์ที่ผมบอก
อืม
50,000 บาทเนี่ยมันก็ชัดเจนควรจะเป็น2ตัวนี้นี่แหละที่จะได้เยอะที่สุด
อืม ใช่เพราะฉะนั้นกลุ่มหุ้นหรือ
นะฮะ
universe ของหุ้นพวกนี้แหละที่น่าไปทำการบ้านต่อ
ถูกต้องครับ
ช่วงปีใหม่เอ้ยหยุดไม่ได้ไปไหนทำอะไรเนี่ยลองมาโฟกัสตัวพวกนี้ดู
ใช่ส่วนถ้านักลงทุนสนใจหุ้นตัวอื่นอย่าง BDMS เนี่ยผมว่าราคาก็ลงมาลึกนะ
นะครับ อืม อืมอืม
หรือว่าปิ่นเนี่ยก็ต้องบอกว่า break high ละ
อ่า ใช่
อ๋อพวกนี้ก็ต้องไปด
ก็ต้อง เรื่อูง fundamental แล้วล่ะว่าเฮ้ยโอเคมันขึ้นมาจากfundamental
ทำการบ้านกันต่อใช่
หรือ อะไรนะครับยอดขายในนิคมของเขาเนี่ยมันมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ใช่ ใช่แต่ถ้าใครชอบธีมที่แน่นอนอ่ะต้นปีเจอแน่นอนก็2ตัวนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ
อืม อืม
นะครับ
อ่ะยังไงก็ฝากไปลองทำการบ้านกันต่อดู
ครับผม
นะครับโอเคอ่ะวีคนี้ก็เป็นเนื้อหาสาระดีๆที่มาฝากกันประมาณนี้นะครับแล้วก็ยังไงเดี๋ยวครั้งหน้ามาพบกันใหม่แต่ยังไงก็อย่างที่เน้นย้ำกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ สามารถเปิดบัญชีกับหลักทรัพย์กรุงศรีกันได้นะครับสะดวกรวดเร็วมีระบบออนไลน์ทุกอย่าง service ให้กับท่านนะครับโอเคสุดท้ายก็ขออวยพรทุกท่านเช่นเคยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขในการลงทุนนะครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ